อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างก็ เป็นเขาน้ำค้างแล้วก็ประชาชนนะครับมา นกเงือกจะมาเกาะที่ต้นสะเดาเทียมนะครับ นี่คือต้นสะเดาเทียมที่ชาวบ้าน กินยอด ครับเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปตรงนู้นวะเดินตลอดไหมวะ
Có được cao chống lên được
ครับมา มาไหมมาไหม
ก็นกยิ่งชมก็อยู่ที่ต้นต้นดาวนะ
ครับก็วิถีชีวิตของนกเงือก นะครับ ก็จะกิน ผลไม้นะครับ โดยเฉพาะที่มีเปลือกแข็งนี่ก็จะเป็นอาหารของเขาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเอง ในฐานะหัวหน้าอุทยานแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังสำรวจแหล่งนะครับ เพื่อให้ได้รู้ข้อชัดเจนว่า ยามเช้าออกไปหากินแล้วนะพบค่ำนะจะต้องกลับมานอนที่เดิม ผมคิดว่าถ้า ที่เดิมที่เขาพักพิง เป็นที่สงบ ผมคาดว่าในอนาคตน่ะ จะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเพื่อทำเป็นรังของนกเงือก ปากกรามช้างเนี่ยครับ ตรงเนี้ยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีแน่นอนนะครับนี่นกเงือกช้างกรามปากเรียบนะ ที่เราคาดคะเนกับ กับจำนวนที่เราดูได้ถ่ายภาพนะประมาณไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัวที่เป็นฝูงใหญ่ นะครับแต่ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเพื่อบินหาอาหารตามแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานเราไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ไม่ว่าจะเป็นยอดเขาน้ำค้างก็ดีเนี่ยก็จะบินวนกันอยู่นะครับเช้าๆเนี่ย จะส่งเสียงร้องกันเป็นฝูงเลย นะครับเป็นฝูงใหญ่
ครับเอ่อปกติแล้วจะมาเป็นประจำทุกปีหรือว่าอยู่ประจำที่นี่เลยครับ
ครับซึ่ง ที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยนก เงือกชนิดนี้น่ะจะอยู่ที่เขาน้ำค้างอยู่แล้วนะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีมาแล้วแต่ปีนี้ถือว่าเป็นความโชคดีที่เราได้รับจำนวนเพิ่มขึ้นมาจากนก อาจจะเป็นนกอพยพเข้ามามาสมทบ นะครับเพื่อมาหาแหล่งอาศัยแหล่งหากินนะครับซึ่งเรามั่นใจว่าในเขตอุทยานเขาน้ำค้างเรานะยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเผื่อว่าในอนาคต นกเงือกชนิดนี้จะมาทำรังแล้วก็มาปักหลักที่เรานะครับจะไม่ได้เป็นนกที่ ขาจรไปมาไปมานะครับโดยใช้อาศัยพื้นที่ของน้ำค้างเราเนะเป็นที่ แหล่งพักพิงของเขาเลยนะครับ